โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่กับเกม ROV นะ อ่า ตอนนี้ผมก็อาจจะลงคลิปเกมอื่นตอนเวลาเย็นๆดีกว่า เออ ผมว่าจะลองทำแบบนี้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปไต่ rank กันเลย solo rank นะครับ rank con มา solo rank นะ ไม่รู้จะได้ดาวหรือเสียดาวนะครับ โอเควีล่า roam นะ ส่วนผมก็จะไปอยู่เลนกลางนะครับ <coughs> ก็ถือว่าเป็น แหวกแนวดีนะครับผมผมปกติก็ไม่ได้อยู่เลนกลางนะ <coughs> เสียงเป็นไรเนี่ย โอเค เคลียร์ creep ก่อนครับผม <coughs> ทาชีต้องไปอยู่บนนะครับ เพราะว่า carry อยู่ล่างเราจะเอามังกรตัวเล็กก่อนนะ นี่ไง มาแค่นี้ครับแล้วก็กลับครับผมแค่นี้แหละ มาโดดใส่ครับเพื่อความหล่อเท่ล้วนๆ โอเคเขามาจบล่างนะครับทีม อุ้ย ล้างดีกว่า สวยครับผม กลางมีสองตัว หูสี่ตัวแถวแถวกลางกับล่างเลยนะ เขาน่าจะมาจบล่างอีกนะครับ น่าจะเป็นศึกแย่งชิงมังกรเล็กนะ อ่าซิลบอกให้แอตแทกแล้วนะครับ เอาแท้งเนี่ยเหรอ โอ้โห เลือดเหลือตั้งเยอะ ใจเย็นเราเอาแท้งไม่ได้ โอเค ผมได้รองเท้าละ ควิกซี่ ควิกซี่ เฮ้ย ไม่มีคนมาเลย โอเค ถอยก่อน โอเค หนีหนีหนีได้ หนีได้ เอ้า ทำไมมังกรออกมาล่ะ โอเค ได้เลือด ได้เลือด สวย สวยครับผม วีล่าสวยมาก สวยมาก ผมมีอันตีนะ อือหือ เขาไม่แบบ เขาไม่ไถอ่ะ เขาไม่ถลายไปอ่ะ เจอผมไถแล้วอ่ะ อุ้ย ถอยก่อนไหม โอเค ขอวาร์ปกลับก่อนละกัน เขาเอา dark อยู่นะ อือ dark เลยเลือดสองร้อย เสีย dark เป็นที่เรียบร้อยครับผม
I will protect the innocent.
โอเค ตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นไงอะ เงินก็นำอยู่นะ
Deeds make the man.
โอเค เอาเอาวิล่ามา อุ้ย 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 จะโดนจับ อุ้ย ไม่รอด อือหือ เข้าไปตายเฉยเลย ร้องไห้แป๊บนะ เข้า อุ้ย โดนยกอะ ฟอเล่นเหรอ โอเค ถอยก่อนดีกว่า อุ้ย ตายเลย โดนจับขนาดนี้ ทาชิ เอาไงดีเรา ถอยดีกว่า อือหือ โอ้โห เกือบ เกือบ อุ้ย อุ้ย อันนี้ก็เกือบอีกแล้วนะ กลับบ้านดีกว่า อื้อหือ ยีน่าเกือบตายละ มา มา เดี๋ยวผมไปแทงให้ <coughs> เอาดิ นี่นี่ รอล้วงเลยบอกเลย โห แครี่ก็อึดเกิน เรียบร้อยครับผม แครี่ ลาก่อย เอาเมดเขาไม่ได้ตายเหรอ นี่ไง โอเค สกอร์เราเริ่มสวยละ ก่อนหน้านี้ก็ขายขำไปนะครับ ไม่มีคีปมาเลย อืม อ้าว โดนจับ เกือบซวย แต่เขาจับไปแล้วนะ โอเค รอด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  จะบวกต่อไหมล่ะ เขามาแล้ว เขามาแล้ว โดนจับอีกแล้วนะครับผม หนีออกมาแล้ว หนีออกมาแล้ว อื้อหือ ไม่รอดนะ สวย แต่ทีมต่อได้ สวยอยู่ สวยอยู่ เก็บไปสามตัวแล้วอะโอเค สี่ตัว เหลือแค่ฮายาเตะตัวเดียวนะครับ โอ้ assist เราเป็นสิบอะ เงินนำอยู่ที่หลายพันอยู่นะ หกเจ็ดพันอะ ซิลลาก่อน เอ้ยไม่ใช่ ฮายาเตะลาก่อน โอเค จบเลยปะเนี่ย อือหือ แครี่ถอยมาไหม ทันไหม โอเค จบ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  โอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แต่ว่าแป๊บเดียวนะรอบนี้ โอเค ก็ได้ที่สามนะครับ ก็แนะนำเลยครับผม ซุปเปอร์แมนนะ ไปเลนกลางก็ได้ เออ ตานี้มาตาแรกเฉยเลย อยู่เฉยก็ได้เลนกลางนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยเจอป่วนๆกันเคียนนะครับผม kill score สวยมากครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม นี่ ก็ประมาณนี้แล้วกัน อะไรเนี่ย อนุญาตแล้วกัน อ่ะ คืออะไร โอเค ก็แนะนำครับผม ซุปเปอร์แมนนะ ถ้าใครอยากเล่น rank นะครับผม แล้วอยาก solo rank แล้วแบบอยู่ rank สูงๆ ก็หัดเล่นซูเปอร์แมนก็ดีนะ โรมมิ่งได้นะครับผม แล้วก็ offlane ได้ แล้วก็เติมเพื่อนไวมากนะครับ อ่ะ แนะนำเลยซูเปอร์แมนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เจอกันครับผม